การ์ดที่มีคำว่าไข่ มันเป็นมอนสเตอร์ที่บางครั้งก็พร้อมสู้ แต่บางทีก็เป็นกับดักที่พร้อมจะฟักออกมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็มาด้วยประเด็นของ keyword คำว่าไข่ครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไข่อะไรบ้างนะครับ คือก็ search ด้วยคำว่า egg นะครับผมที่แปลว่าไข่ตรงๆอย่างนี้แหละครับ แล้วทีนี้ในภาษาญี่ปุ่นก็จะมีคำว่าทามาโกะนะครับที่แปลว่าไข่เหมือนกัน ซึ่งต้องบอกว่าในเชิงของชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงของชื่อภาษาอังกฤษการ์ดที่ติดชื่อว่า egg ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งพอตัดตามเงื่อนไขตามกติกาที่เราทำ keyword มาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยไอ้พวกการ์ดที่พูดถึงมอนสเตอร์ติดชื่อนู้นติดชื่อนี้อะไรพวกนี้ตัดทิ้งไปนะครับ ก็อาจจะเหลือการ์ดบางใบที่พูดถึงเผ่านู้นเผ่านี้ หรืออาจจะพูดถึงมอนสเตอร์หรือการ์ดบางใบที่เฉพาะเจาะจงไปแค่ใบเดียวอะไรแบบนั้นมากกว่านะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นการ์ดไข่ทั้งหลายเนาะถ้าไม่นับมอนสเตอร์ธรรมดาที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แอบมีความคาดหวังว่าเฮ้ยไข่บางใบที่มันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมันก็มีเอฟเฟกต์อะไรไหมที่จะทำให้มีการฟักออกมาเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ถามว่ามีไหมมีครับผมในคลิปนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นไข่ของไอ้ตัวนี้นะแล้วทีนี้ฟักออกมาปุ๊บก็อาจจะมีความเป็นรูปธรรมว่ามันกลายเป็นมอนสเตอร์ตัวไหนอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งก็วันนี้ของการ์ดที่เป็นไข่อะไรบ้างนะครับก็มารับฟังกันได้เลยว่าจะมีตัวอะไรบ้าง เริ่มที่ตัวแรกนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Dragon Egger ครับ Dragon Egger เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 2,600 นะครับซึ่งอันนี้เป็นมุกตลกของทางการตั้งชื่อของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็คือว่าชื่อ Dragon Egger ที่ผมบอกเมื่อกี้มันเป็นชื่อการ์ดที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นชื่อการ์ดที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะชื่อว่าริวรันซึ่งริวเนี่ยแปลว่ามังกรนะครับรันเนี่ยมันจะเป็นคันจิตัวของภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าไข่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็มีลักษณะเป็นเหมือนไข่ที่มีมังกรอยู่ข้างในแหละครับ text card ของมันเนี่ยก็จะมีการเขียนไว้ว่ามันเป็นมังกรที่มีการสวมเปลือกไข่เอาไว้แบบนี้ และมังกรร่างที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับเป็นมังกรที่น่ากลัวมาก ซึ่งใครที่ดูถูกมันก็มักจะโดนเล่นงานให้บาดเจ็บมาแล้วนักต่อนักนั่นเองครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของเจ้ามังกรที่ถ้าจำไม่ผิดเปกัสซัสเขาใช้ในอนิเมะให้เราเห็นเนาะแล้วแน่นอนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีเวอร์ชันเป็นมอนสเตอร์ตูนแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งมอนสเตอร์ตูนก็นับว่าอยู่ในซีรีส์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่พูดเยอะให้เห็นว่าเว้ยถ้าเกิดว่าพลิกในแง่ของการเป็นมอนสเตอร์ตูนอย่างเงี้ยนะครับมีความแบบว่าคลุกคลิกอโนเนะมากยิ่งขึ้น มันก็จะมีมังกรยื่นออกมาจากไข่แบบนี้นี่เองครับผมตัวต่อมานะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Monster Egg ครับ Monster Egg เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวล 3 พลังโจมตี 600 ป้องกัน 900 นะครับ ชื่อมันก็ชัดเจนดีนะครับ Monster Egg เป็นไข่ของมอนสเตอร์ที่ข้างในก็ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับเห็นแล้วแอบนึกถึงไอ้ดิจิตามามอนของดิจิม่อนเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเนาะก็จะเขียนไว้ว่ามันเป็นนักรบปริศนาที่มีการหุ้มตัวเองอยู่ในเปลือกไข่โดยที่ว่าเวลามันต่อสู้มันจะต่อสู้ทั้งร่างที่เป็นเปลือกไข่แบบนี้ครับผมซึ่งอันนี้ชัดเจนว่ามีการอธิบายอยู่ใน text card นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบนะเป็นเพราะว่าภายในของมันเขาบอกว่าเป็นนักรบปริศนานั่นเองครับตัวต่อมาตัวนี้มีชื่อว่า Wing Egg Elf ครับผม Wing Egg Elf เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล3พลังโจมตี 500 ป้องกัน 1,300 การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าดูจากลักษณะไข่ของมันแล้วมันก็เป็นไข่ที่แบบว่าแตกออกมาตรงกลางเนาะแล้วก็มีปีกออกมาสมเป็น Wing Egg ครับผมซึ่ง text card ของมันก็จะเขียนว่ามันเป็นนางฟ้าที่มีร่างกายหุ้มเปลือกไข่เอาไว้มันสามารถใช้ปีกที่ยื่นออกมาภายในนี้ในการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเพื่อหลบการโจมตีหรือมุดเข้าไปในเปลือกเพื่อป้องกันการโจมตีได้ครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวนี้คือ Gorgon Egg ครับผม Gorgon Egg เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล3พลังโจมตี 300 ป้องกัน 1,300 การ์ดใบนี้นะครับผม text card ของมันจะเขียนว่ามันเป็นไข่ที่สามารถให้กำเนิดปีศาจกอร์กอนได้โดยแกนการเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือปีศาจกอร์กอนนั้นจะสังเกตได้จากดวงตาของมันที่ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมานั่นเองครับมอนสเตอร์ธรรมดาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็อธิบายตรงไปตรงมานะก็คือแบบว่ามันมีไข่หุ้มๆอยู่ใช่ไหมแล้วความเป็นไข่ของมันหนึ่งคืออาจจะมีอะไรอยู่ข้างใน2ก็คือว่าอาจจะฟักออกมาเป็นตัวอะไรก็ได้อย่างไอ้ Gorgon Egg เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่ามันสามารถที่จะถือกำเนิดขึ้นมาได้อะไรแบบนั้นเนาะแต่เนื่องจากไม่ใช่ monster effect นะก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาขนาดนั้นครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาเลยนะครับเริ่มจะเป็น monster effect แล้วตัวนี้มีชื่อว่า Reptia Egg ครับผม Reptia Egg เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน0นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่1เลยคือมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ตั้งรับแบบโง่ๆไว้บน field ได้เลยนะถ้าไม่โดนการโจมตีทะลุ defense ก็น่าจะอยู่ยาวเลยเนาะส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จนะครับในช่วง Standby Phase หน้าของ turn เราเนี่ยเราจะสามารถ release การ์ดใบนี้ออกไปแล้วทีนี้เราก็จะอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าหินผาหรือเผ่าสัตว์เลื้อยคลานที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่านะครับอัญเชิญจากบนมือหรืออัญเชิญจากใน deck ซึ่งตาม artwork ของมันมีไข่3ใบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์นี้บอกได้เลยว่าอัญเชิญมอนสเตอร์ได้สูงสุด3ตัวจะอัญเชิญ1ตัว2ตัว3ตัวก็แล้วแต่เลยครับผมแต่เขากำกับไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าเราจะอัญเชิญ2ตัวขึ้นไปเนาะก็คือ2ตัวหรือ3ตัวนี่แหละมอนสเตอร์ที่จะถูกอัญเชิญมาต้องเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดครับและมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของ Reptia Egg ใบนี้ก็จะต้องถูกรีมูฟไปในช่วง End Phase ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเอาไปอัญเชิญ Synchro อัญเชิญ Xyz อะไรพวกนี้ก็ตามสบายก่อนนะก่อนที่มันจะถูกรีมูฟออกจากเกมครับผมและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผม Miracle Jurassic Egg ครับ Miracle Jurassic Egg เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวล4พลังโจมตี0ป้องกัน 2,000 นะครับโดยที่ว่าโอ้โห Jurassic Egg มาแบบนี้ถ้าฟักออกมาเป็นมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ชัวร์นะครับเอฟเฟกต์นี้อยู่ 3 อย่างนะครับสำหรับเจ้า Miracle Jurassic Egg ตัวนี้เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ไม่สามารถถูกรีมูฟออกจากเกมได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ทุกครั้งที่มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ของเราถูกส่งลงไปสุสานนะครับให้วางเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้ 2 เม็ดและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 3 เลยก็คือว่าเราสามารถ release การ์ดใบนี้ได้ พอ release เสร็จแล้วนะครับตอนนั้นไอ้ตัวเนี้ยมีเคาน์เตอร์วางอยู่กี่เม็ดเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์1ตัวจากใน deck ลงมาบน field แบบพิเศษได้ โดยการอัญเชิญพิเศษนี้นะครับนับจากเคาน์เตอร์ว่ามีเคาน์เตอร์เท่าไหร่นะครับเลเวลของไอ้มอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ที่เราจะอัญเชิญมาเนี้ยก็จะต้องมีเลเวลเท่ากับหรือต่ำกว่าจำนวนเคาน์เตอร์ครับและการ์ดใบต่อมา Scramble Egg ครับผม Scramble Egg ก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโอ้โหบอกเลยว่าเห็น artwork ปุ๊บเนี่ยก็เจาะจงอยู่เหมือนกันนะครับด้วยเอฟเฟกที่ว่าถ้ามอนสเตอร์บน field ของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ชื่อ Road Runner 1 ตัวจากใน deck จากสุสานหรือจากบนมือของเราก็ได้ครับผมอัญเชิญแบบพิเศษนั้นลงมาได้เลยครับซึ่ง Road Runner เนี่ยเห็นยูเซใช้ในการวิ่งนู่นวิ่งนี่นะครับระหว่าง Riding Duel ค่อนข้างบ่อยนะเป็นตัวที่ปรากฏมาแล้วก็เอาเป็นแบบวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro สำหรับยูเซได้ดีงามดีงามเลยนะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Spider Egg ครับ Spider Egg เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีโดยตรงนะครับแล้วตอนนั้นในสุสานของเรามีมอนสเตอร์เผ่าแมลงอยู่ 3 ตัวขึ้นไป เราจะใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ได้นะครับโดยที่ว่าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่มันจะตีเราโดยตรงเนี่ยจะไร้ผลไปนะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญ Spider Token ลงมาบน field ของเราได้ 3 ตัว ซึ่ง Spider Token จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน100นะครับซึ่งโทเค็นที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมา 3 ตัวนั้น ก็จะต้องอยู่ในสภาพตั้งโจมตีซะด้วยนะครับโชคดีเขาบอกการโจมตีโดยตรงนั้นมันจะไร้ผลไปก่อนนะครับแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ตัวอื่นที่สามารถโจมตีเจ้าลูกแมงมุมนี้ได้อีกนะครับก็บอกเลยว่าเราอาจจะจุกเล็กน้อยนะครับพลังโจมตีป้องกัน100เดียวเองอะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับไข่ปีศาจใต้โลกครับไข่ปีศาจใต้โลกเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์เผ่าปลาเผ่ามังกรทะเล หรือเผ่าน้ำของเราที่หงายหน้าอยู่บน field เนี่ยถูกรีมูฟออกจากเกมไปในกรณีใดๆนะครับเปิดใช้งานการ์ดใบนี้ได้ พอเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรทะเล เผ่าปลา หรือเผ่าน้ำหนึ่งตัวจากใน deck ของเรา โดยต้องเป็นตัวที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่านะครับเลือก1ตัวเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมซึ่งแบบไข่ตั้งหลายใบใน artwork นะตอนแรกนึกว่าจะจำนวนมอนสเตอร์เยอะกว่านี้ซะอีกด้วย แล้วก็คิดว่าจะเป็นอัญเชิญแบบพิเศษนะแต่กลายเป็นว่าเอาขึ้นมือซะอย่างนั้นเลยครับผมแต่ค่อนข้างชี้ชัดว่าน่าจะเอาไปเล่นกับพวก deck มังกรทะเล deck พวกมอนสเตอร์ธาตุน้ำเป็นหลักนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดไข่อะไรบ้างนะครับก็มีจำนวนราวๆ9ใบด้วยกันเนาะใน 9 ใบนี้ท่านผู้ชมรู้จักไข่กันสักกี่ใบนะครับไอ้พวกมอนสเตอร์ธรรมดาคิดว่าไม่น่าจะมีใครเอาไปเล่นมากมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์บางตัวอย่างเงี้ยก็น่าจะมีประโยชน์บ้างถ้าเอาไปเล่นในบางสถานการณ์ที่มันถูกต้องเนาะบวกกับพวกการ์ดกับดักอย่างเงี้ยก็มีแบบเป็นการ์ดกับดักไข่ไข่นู่นนี่นั่นด้วยนะครับโดยต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าไข่ที่ผมคัดมาคุยทั้งหมดนี้ มันเป็นไข่ด้วยชื่อนะครับไม่ใช่ไข่ใน artwork นะเพราะถ้าเป็นไข่ใน artwork เนี่ยไอ้พวกไข่ดำไข่ขาวของ Blue Eye Red Eye อะไรพวกนี้ก็คงมีด้วยแหละแต่ว่าอันนี้เราอ้างอิงตามชื่อนะครับแล้วก็อ้างอิงตามการ์ดทางการด้วยเพราะเท่าที่ผม search ดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยจำได้ว่ามีพวกแบบว่าการ์ดไข่ที่อยู่ในแบบอนิเมะ original อย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างสนใจการ์ดใบไหนมีใครเคยใช้การ์ดใบไหนอะไรยังไงไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เลยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ